สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้บ้านนาพาพี่น้องมาเลาะนาอีกแล้วจ้า จ้าพี่น้อง
ไปแบกหญ้ามาใส่
ยามมื้อแลงเนาะค่ะ ตัดหญ้าให้งัวแล้วจ้า ตัดหญ้าให้งัวแล้ว สิมาแบกเอาหญ้ามาใส่รถพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนำเด้อค่ะ มาค่ะ ทุกคน จ้าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงนะจ้า มื้อนี้ตัดหญ้าอยู่คันแทนาค่ะ มาตัดหญ้าแล้วจ้าทุกคน จ้าพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลงนะจ้า จ้า หลังจากตัดไว้แล้วก็มาหอบเด้อพี่น้อง บัดนี้พามาหอบหญ้าจ้าทุกคน หอบไปใส่รถซาเล้งจ้า บรรยากาศยามมื้อแลง เบิ่งเด้อพี่น้อง จ้า บรรยากาศยามมื้อแลง เกี่ยวไว้แล้วบ่หอบเอาหญ้าเด้อจ้า จ้าทุกคน นี่จ้า เคลียร์หญ้าให้งัว พามาเลาะเคลียร์หญ้าให้งัว ยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศดีดี จ้า จั่งซี้ล่ะจ้า เกษตรกรเลี้ยงงัวเนาะ มื้อใดก็มาเกี่ยวแต่หญ้าให้งัวล่ะพี่น้อง พุ้น อุ้ย เก่งหลายตัวพุ้น ทั้งเล้าทั้งเคลียร์โลด มาจ้าพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ เบิ่งทุ่งนา ตัดไปยาวปานใดนี่ ตัดให้เป็นสิ มาจ้า นี่วิธีเอาหญ้าใส่ ให้ได้หลายๆ พี่น้อง เอาถุงปุ๋ยใส่เด้อ แบบนี้เด้อพี่น้อง เอาถุงปุ๋ยใส่ นี่จ้า ตัดหญ้าให้งัวพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งนั่น แล้วเบิ่งนั่น เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะ วิธีเอาหญ้าไปใส่รถได้ เพราะว่ารถลงมาบ่ได้เนาะพี่น้อง เอาแต่คือบ่ซาเล้งมาทางนี้ ใส่ถุงปุ๋ยพี่น้อง เอาไปใส่ซาเล้งอีกเทื่อหนึ่ง ลำบากปานใดก็ภูมิใจ เพราะว่าชีวิตเลี้ยงวัวจ้ะ ขอให้แต่งัวได้กินแซ่บๆ งามๆ หญ้างามๆ พี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้ของหลานดอก อันนี้มันเป็นของเจ้าของจ้ะ ของเจ้าของจะฝั่งนี้จ้ะ เคลียร์หญ้า โอ้ย ของหญ้าพี่น้อง ของเขี่ยหญ้า ค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง พามาชมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะ ตัดหญ้าให้งัว ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย ยุงก็หลาย จ้ะ จ้ะ ฟังเสียงกาฮ้องแซวๆ อยู่พี่น้อง จ้ะ มาเขี่ยหญ้าไปงัวเนาะจ้ะ ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงเย็นๆ ข้าวกำลังออกฮวงพี่น้อง ข้าวกำลังออกฮวง จ้ะ มันตะเว็นกำลังลง ตัดหญ้าให้งัวแล้ว เขี่ยหญ้ามาใส่ถุงปุ๋ยพี่น้อง เบิ่งถุงปุ๋ยใส่ได้หลายหลายเด้อพี่น้อง เพิ่นใส่สายนำ จ้ะ เพิ่นสายนำก็เลยได้หลาย เพิ่นว่ามื้อแลงฝนตกแท้ว่าซั่น ว่าปลาหาวพะนะ จ้ะ มาเก็บหญ้าไปใส่รถซาเล้ง รถซาเล้งจอดอยู่พู้นถนนน่ะพี่น้อง มันข้าวกำลังงาม นี่พี่น้องเบิ่งได้หลายหลายเด้อพี่น้อง ใส่ถุงปุ๋ยได้หลายหลายเลย เบิ่งเด้อ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้อง เอาหญ้าใส่ถุงปุ๋ยเด้อจั่งได้หลาย แต่เสียงกาฮ้องแซวแซวอยู่ แม่นค่ะหัวหน้า พี่น้องเบิ่งธรรมชาติเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา แต่บรรยากาศยามมื้อแลงจะเกี่ยวหญ้าให้งัวนะจ๊ะ เอางัวเข้าคอกแล้ว เกี่ยวหญ้าให้งัวจ้ะ ข้าวกำลังออกฮวงพี่น้องเอ้ย สะออน แต่ธรรมชาติยามมื้อแลง จ้า หัวหน้า เคลียร์เนี่ย พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ งัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศเย็นๆ เนาะค่ะ มาเกี่ยวหญ้าให้งัวจ้ะทุกคน มื้อนี้ก็มาเกี่ยวหญ้าเหมือนเดิมล่ะจ้าทุกคน บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สะออน เดี๋ยวพาย่างจากกระเทียมเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องย่าง แต่เบิ่งข้าวยามมื้อแลงพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ แม่หมูจ๋า ยาดม จ้ะพี่น้อง อยู่ธรรมชาติบ้านเฮาจ้ะ ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆ นะจ้ะ มาเคลียร์หญ้าให้งัวจ้า เป็นจั่งใดน้อ มาเบิ่งนำบ้านนาฟ้าใสจ้ะ มาเบิ่งท่งข้าวจ้ะ มาแบกหญ้าไปให้งัวเนาะจ้า ขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามาชมนำ ขอบคุณหลายเด้อค่ะ จ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะ ช่วงค่ำๆ เกี่ยวหญ้าให้งัวก็หอบหญ้าไปไว้ให้งัวพี่น้องเอ้ย ที่มันมีความสุขหลายเด้อพี่น้อง เห็นงัวได้กินหญ้างามๆ จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมนำ ฝากกดติดตามให้เด้อค่ะ บ้านนาฟ้าใส ขออวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่จงมีแต่ความสุขเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ จ้ะ มื้อนี้สิพามาชมตั้งแต่ข้าวงามแล้วจ้ะ ช่วงนี้ข้าวกำลังออกฮวงแล้วค่ะ กำลังงามพี่น้องเอ้ย สะออนสะออนจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ